สวัสดีค่ะ กินกับน้องเง็ก by Norway นะคะ วันนี้พามาดูน้องเง็กเต้นงานงานวันลอยกระทงนะคะ ที่ประเทศนอร์เวย์ค่ะ น้องเง็กมีความสามารถนะคะในการเต้น แล้วก็เขาเป็นเต้นเป็นเพลงเป็นเพลงนอตนะคะ เป็นเพลงของประเทศนอร์เวย์ แล้วทีนี้เนี่ยตอนที่น้องขึ้นไปนะคะ คนก็ตบมือ น้องก็เริ่มเต้นเลยนะคะ สนุกมากเลยค่ะงานนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ว่าน้องเง็กเต้นยังไงบ้าง ดูกันเลยค่ะ ขออนุญาตปิดเสียงนะคะ เพราะเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์นะคะ น้องเง็กพอเต้นเสร็จแล้วนะคะ คนก็จะตบมือแล้วก็ เขาจะให้คะแนนเสียงกันนะคะ ก็จะมีป้ายรูปนิ้วโป้งนะคะ ถ้าเกิดว่าได้สามป้ายใช่ไหมคะเขาก็จะได้รางวัล ถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่าเขาทำ เอ่ออะไรนะคะสัญลักษณ์ของนิ้วโป้งค่ะลงก็คือน้องเง็กอาจจะไม่ได้ของขวัญหรือว่ารางวัลต่างๆนะคะ แต่ว่าปรากฏว่าน้องเง็กทำได้ดีค่ะ พอน้องเง็กเต้นเสร็จนะคะ คนก็ตบมือแล้วก็ ได้รางวัลนะคะ ได้มงกุฎหนึ่งอันนะคะ แล้วก็ได้สายสะพาย แล้วก็ได้ ได้เงินนะคะ เพิ่มอีกสามร้อยโครนนะคะ การแสดงครั้งนี้นะคะ น้องเง็กชอบมาก แล้วก็เด็กๆทุกคนนะในงานใช้แบบมีความสามารถดีมากเลยค่ะ เต้นกันกล้าแสดงออกนะคะ ที่ประเทศนอร์เวย์เนี่ย ออขอบคุณสมาคมนะคะ สมาคมสตรีไทยที่ประเทศนอร์เวย์นะคะ ได้จัดงานนี้ขึ้นมาทุกๆปีนะคะ แล้วก็ทำให้เด็กทุกคนเนี่ย แล้วก็ผู้ปกครองได้มานั่งคุยกันนะคะ แล้วก็ได้มาเห็นลูกหลานที่ที่เป็นลูกครึ่ง แล้วก็เป็นเป็นลูกที่ เด็กไทยที่มาโตที่นี่นะคะ รู้สึกว่าทุกคนเนี่ยมีความสามารถมากๆเลยค่ะ ยังไงก็ ดูคลิปของน้องเง็กไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าจะเป็นคลิปที่ค่อนข้างจะยาวนิดนึงนะคะ เสียดายนะคะ อยากเปิดเพลงให้ฟังจะได้รู้ว่าน้องเต้นยังไงนะคะเนี่ย ดูสิคะ สนุกอยู่คนเดียว <laughs> ดูสิคะ พี่นุ่นดูแลเป็นอย่างดีเลยนะคะ พี่นุ่นคอยใส่ขนตาให้ พี่นุ่นคอยเอ่อเติมเครื่องสำอางให้นะคะ ขอบคุณพี่นุ่นค่ะ วิดีโอนี้ยาวนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้ก็จะเริ่มมอบรางวัลนะคะ แล้วก็มามาโหวตคะแนนกันนะคะนี่ค่ะ เอ่อทางเอ่อพิธีกรก็ถาม น้องเง็กเธอมีความสุขไหม น้องก็จะบอกว่าฉันมีความสุขค่ะ แล้วก็บอกกติกานะคะว่า ถ้าเกิดว่าเธอทำได้ดี เขาก็จะยกนิ้วโป้งให้เธอสามคนถึงจะได้รางวัล แต่ถ้าเกิดว่าเขายกนิ้วโป้งลง เธอจะไม่ได้รางวัลเลยดีนะ เธอโอเคไหมน้องเง็กเขาน้องเง็กก็บอกโอเคค่ะได้ค่ะ และแล้วนะคะในที่สุดน้องเง็กก็ทำได้ ก็ได้รางวัลอย่างที่แจ้งไปนะคะ ก็คือได้มงกุฎหนึ่งอันนะคะ แล้วก็ได้เงิน สามร้อย แล้วก็ได้ กางเกงด้วยนะคะเมื่อสักครู่นี้กางเกงกางเกงช้างนะคะ แล้วก็ได้อะไรนะคะได้สายสะพายนะคะ ก็คือได้หลายอย่างอยู่ค่ะเนี่ยค่ะกำลังกำลังโหวตอยู่นะคะ เดี๋ยวลองดูนะคะว่า ดูนะคะว่าน้องเง็กจะเป็นยังไง น้องเง็กบอกมาม่าลูกตื่นเต้นมากเลยว่าลูกทำดีหรือเปล่า <laughs> อ่าในที่สุดน้องเง็กก็ทำได้นะคะ นี่ไงคะ นี่ไงคะ ทางพี่ๆก็เอาสายสะพายมาให้นะคะ แล้วก็ใส่มงกุฎให้น้องค่ะ ทีมงานสมาคมสตรีไทยที่ประเทศนอร์เวย์นี่น่ารักทุกคนเลยนะคะเอ่อช่วยกันทำงานแบบเต็มที่มากๆเลยค่ะ ลืมไปเลยนะคะว่าอยู่ที่ประเทศนอร์เวย์เพราะว่าการแสดงและการอบอ้อมอารีของคนประเทศเอ่อของคนไทยที่ประเทศนอร์เวย์นะคะ คือ เหมือนเรานั่งอยู่ในประเทศไทยเลยค่ะ ดูสิคะการปฏิบัติกับเด็กๆนี่คือเขารักเด็กทุกคนเลยค่ะ ยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ